สองพ่อใหญ่ มาเบิ่งน้ำกันเด้อไอ้น้องเอ้ยมาเบิ่งปู เดี๋ยวพ่อไปใส่รอบเอารอบไปดักสามหลังจ้า แล้วก็ค้างใส่นี่ละไว้ โอ้สมมาได้หลายแถมมื้อนี้นะรอบสองหลังมานแท้ๆมานหลายจ้ามื้อนี้ จ้าพี่น้องไว้ใส่ตำบักฮู ปูกำลังถือได้น้ำอยู่น้ำอันนั้น โอ้ได้หลายมื้อนี้กินแกงตำแกงบ่ใส่หน่อไม้ดอง ใส่ผักใส่ โอ้แซ่บแท้ๆเด้อ นี่แม่พรขัดออกก่อนเด้อจ้าขัดปูออกซะก่อน สามหลังเลยจ้านี่ รอบสามหลังหมานหมานหมานมื้อนี้ อ้าวมาเบิ่งน้ำกันเลยจ้า เก็บบักพริกก่อนเด้อจ้า จะไปใส่อ้อมกระปู จ้า มาเบิ่งแม่พ่อนแล้วแม่พ่อนสิเอาแกะกระปูจ้า แม่พ่อนแกะกระปูสิตำแกงเด้อจ้า มาเบิ่งน้ำกันเด้อจ้าวิธีเฮ็ดนะจ้า แกะกระปูซะก่อนจ้า แกะตัวนี้มันออกจ้า โอ้ยมาคือ เนื้อหลายจ้า ที่แกะแกะในนี่ได้จ้าเอาออกเบิดกระเจียวกระเตียวมันน่ะ แกะกระเตียวมันออกน้ำจ้า เอาเอาหนวดมันออกพร้อมเลยจ้ะ เลยจ้าแม่พรสิล้างให้เบิ่งจ้า
ตัดออกมานี่ก็
ตามด้วยน้ำเลยจ้า นี่แหละจ้า แล้วก็ล้าง ล้างน้ำให้มันสะอาดเลยจ้า น้ำมันหน่อยเอาน้ำใส่อีกจ้า อันนี้เพิ่มเกลือลงอีกจักหน่อยได้จ้า แม่พรสิโขกให้เบิ่งเด้อจ้าสิตำเด้อจ้า แม่พรบ่ได้ใส่เครื่องปั่นจ้ะแม่พรตำเอาใส่โคกหินนี่นะจ้ะ ล้างสะอาดเลยเด้อจ้า ขาวจั๊วะเลย อืม แม่พรสิตำเด้อจ้า เด้อจ้ากรอให้มันแล้วเรียบร้อยซะก่อนจ้า
บ่แม่นดอกหมอจะมาคือเฮ็ดใหม่ซื่อๆดอก
ตะไคร้จ้ะตะไคร้ซอย แล้วก็เอามาโขลกด้วยจ้า แล้วก็มีพริกด้วยจ้าพริกสวนเฮานี่ล่ะ มาโขลกใส่น้ำกันจ้า อันนี้เครื่องออมมันก็สิมี ใบแมงลักจ้า ใบแมงลักด้วยจ้า ใบชะพู แล้วก็ยกอันใบมะระ เครื่องเครื่องผสมมันจ้าที่เฮาสิออมสิแกง แล้วก็มีใบขิงจ้า แล้วก็มีผักคาดด้วยจ้าเดี๋ยวแม่พ่อจะไปแกงมาให้เบิ่งด้วยจ้าเดี๋ยวมากินน้ำกันจ้า เฮาโขลกแล้วแหละเด้อจ้า บัดนี้เฮาก็เอาใส่น้ำกันเลยเด้อจ้าใส่กับน้ำมันนี่แหละจ้า แล้วก็ไปตั้งไฟจ้าเอาใส่น้ำกันจ้าเครื่องปรุงมันนะ เฮาก็ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลาใส่เกลือจ้ะ เอาก็ไปตั้งไฟไม่พอไปตั้งไฟกันเด้อจ้าบัดนี้ เดี๋ยวออกมาเบิ่งจ้า มาเด้อจ้ามากินน้ำกันซุกแล้วจ้ะ แม่พรบ่ได้สับหมูใส่แม่พรใส่กุ้งเด้อจ้า แซ่บจ้ะ กินกับข้าวเหนียวจ้า มากินน้ำกันเด้อจ้าแซ่บแซ่บอันนี้แหละคือแกงกระปู ใส่ใบชะพูใบมะละ ไผเพิงไผส้มแม่พ่อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแม่พ่อนะจ้า แม่พ่อยังมีหมูหน่อยอยู่จ้ามาเป็นเพื่อนเป็นหมู่กันจ้า สิขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า